เธอจะทำอะไรก็ดู cutie เจอที่ไรก็ใจละลาย Oh my pookie Oh yeah oh I just wanna see your eyes your eyes yeah ถ้าเธอไม่เคยจะรักก็ลอง risk it มีคนรอมีคนจองไม่ต้องกลัว bitch What you say what you say ไม่ต้องกลัวจะหกล้ม We could be together So far so go Could we better run this town ฉันพาเธอไป 360 You've got me buzzing crazy Jumping ด้วยกันไปทุกที่ We could be everything together Feels like I'm tripping over Locking in your heart locker ทุกนาทีฉันกุมมือเธอ We could be everything together
โอ้
XEBIS สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ต้องเรียกว่า ลูก
ลูกๆปกตินี่จะเต้นกันตามเลยพี่นะ
อันนี้พี่ชื่นชมก่อนพี่อาร์ม
ครับ
หนูน่ารักแล้วก็หล่อมากเลยนะคะ
สวยด้วย
มีความเป็นออร่าของ star มากเลยอ่ะ
ที่สุดอยากรู้จักอ่ะพี่
อยากรู้จักเหมือนกัน
แนะนำตัวเนาะ
ค่ะ
ผมคนแรกนะครับ
ครับผม
ก็สวัสดีครับ ผมพอตเตอร์ XEBIS ครับ
เย้
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ XEBIS ครับ
เอาความสูงมาจาก
เจมส์
สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
เย้
น้องปิ่น
ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อิน XEBIS ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ อลิส XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโยฮัน XEBIS ครับ
เย้เย้เย้
สวัสดีครับ เคนจิ XEBIS ครับ
เย้
7 คน เอ๊ะ7 คนนี่คือทั้งหมดของ XEBIS ไหมหรือมีมากกว่านี้
มีมากกว่านี้ไหมคะ มีกี่ท่านคะ มีกี่คน
16 ค่ะ แล้วก็ใช่ค่ะ
แต่นี่คือมาแค่เป็นส่วนหนึ่งเฉยๆ
ส่วนหนึ่งเฉยๆ
แสดงว่าที่ไม่มานี่ปลุกไม่ตื่นนะพี่รอบหน้ามาทั้งหมดได้ไหมคะเนี่ย
สตูอาจจะไม่พอ
พอค่ะเดี๋ยวพี่ให้หมดเลยเดี๋ยวพี่กับพี่อาร์มรออยู่ตรงนั้นให้หมดเลย
โหนสลิงอยู่ลืบๆนะ
16 คน
ใช่ครับ
ใครจี๊ดสุดจี๊ดเรื่องอะไรอยากรู้มากเลย
จี๊ดอันนี้ไหม
ให้เวลาเมาส์
จี๊ดสุด
ผมว่ามีติดมาในวันนี้ด้วยครับคนหนึ่ง
ใครครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
จี๊ดใครจี๊ดสุด
จี๊ดมันมีหลายจี๊ดมากเลยครับ แต่ว่าวันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นจี๊ดเรื่องการกินแล้วกันครับ
กินเก่งเหรอคะ
กินเก่งครับ กินแบบว่าเขาเรียกว่าสายเก็บครับ
พี่ไม่เห็นมีใครจ้ำม่ำเหมือนพี่เลยนี่นะ มีคนกินเก่งด้วยเหรอคะ
ผมนี่คนนี้เลยครับ
ใครคะ
น้องโยฮันครับ คุณนั่นแหละครับคุณเลย
โยฮันดูยังงงอยู่นะ
โยนแล้วโยนเลย
ผมเหรอครับ
ข้างๆคุณก็มี
ข้างๆก็กินเก่งเหรอคะ
มากันเป็นคู่ครับดูโอใช่ครับ
โอ้
อันนี้สายกินจี๊ดสุด มีสายอื่นอีกไหม
มีสายอื่นอีกไหมคะ
สายอื่นเหรอ
ให้เพื่อนบ้างให้เพื่อนบ้าง
เป็นสายแบบมีความเป็นผู้นำอะไรอย่างงี้ไหมคะ เป็นแบบ leader อะไรอย่างงี้
อ๋อ
สายแบบว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องนี่เหรอ
ใช่
ใครคะ
คนนี้เลยค่ะ เจมเลยค่ะ
โยนกันไปโยนกันมานะ
ก็คือที่เจมส์
เขาเป็นยังไงคะ
แต่เขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นหัวหน้าห้องที่แบบเฮ้ยเงียบอะไรอย่างงี้นะคะ
เขาไม่ได้ชี้สั่ง
เขาจะเป็น1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เขาจะให้น้องๆทุกคนตบมือ
ทำไมคะแก้ต่างได้ทำไมคะ
คือแบบว่าบางทีเนี่ยเวลาจะฟัง brief แล้วเรามีกัน 16 คนเยอะมากๆใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่แล้วเขาก็จะแบบว่าเสียงดังกันนิดนึง แล้วก็บอกเงียบเงี้ยจะไม่มีใครได้ยิน ผมก็เลยตบมือหนึ่งครั้ง อะไรอย่างงี้ ใช่ฮะจำมาจากที่โรงเรียนใช่
ความเป็นผู้นำด้านนี้
วิธีนี้ดี
ชอบกีฬาสีก็ไม่บอก
พูดถึงรายการของเราดีกว่าฮะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนี่ Hello Locker
ใช่ครับ
คือรายการอะไรยังไงครับ
รายการ Hello Locker นะครับก็เป็นรายการแบบว่า Variety Show อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือทุกๆ สัปดาห์เนี่ยก็คือจะมีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งพวกเราเรียกกันว่านักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นคอนเซปต์ของรายการอะไรอย่างนี้ ใช่ก็จะชวนพี่ๆแบบว่า T-Pop หรือว่าเพื่อนๆ T-Pop เข้ามาร่วมรายการ แล้วก็จะมีโชว์ performance ที่ไม่ซ้ำกันด้วยครับผมในรายการก็จะมีแบบเล่นเกม มีโชว์ performance มีหลายอย่างมากครับผมใช่ครับ
น่าดูเนาะเราจะได้ดูวันไหนยังไงกี่โมงครับ
ก็เราจะเริ่มอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ 26 สิงหานี้ครับ ทุกวันอังคารครับผม
ทุกวันอังคารนะ
ใช่ครับ
เวลากี่โมงคะ
3 ทุ่มครึ่งครับผม
พี่อาร์มนอนยังอย่าเพิ่งนอนนะ เราจะต้องเป็นวัยรุ่นด้วยกันนะ
ยังอยู่
ดูนะครับดูผมไหมเนี่ย
ดูสิโอ๊ยทำไมรู้เนี่ยเขาเหมือนเขารู้ว่าพี่กำลังมองตาเขานะดูสิ
มาเป็นครูแลกเปลี่ยนด้วยได้นะ
อุ๊ยเอาแล้วอย่าชวนนะพี่ไปจริงนะ
มาครับมาครับ
ไปนะไปนะ ไม่ T-Pop ได้เป็นสีนะ
พี่จะยิ่งโดนตกถ้าได้เห็นน้องๆเขาเต้นกันๆเรามีกิจกรรมให้ทำแบบเร็วๆ
โอ้จริง
mission เต้นแล้วใช่ไหมเพื่อนเต้นท่าที่หนึ่งคนที่สองเต้นต้องเต้นท่าเพื่อนก่อนนะ แล้วบวกไปอีกหนึ่งไปเรื่อยๆๆๆจนคนสุดท้าย
แป๊บนึงนะแล้วเริ่มจากฝั่งไหนคะ
เริ่มจากฝั่งตัวจี๊ดที่สุด
ถ้าเริ่มจากฝั่งที่รักพี่พี่จบเลยนะเนี่ย
ฝั่งนี้เลยครับพี่เริ่มจากฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้เลยเหรอคะ
พอตเตอร์นะ
แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะ
พอตเตอร์พอวนมาถึงหนูชื่ออะไรนะลูก
เคนจิครับ
เคนจิใช่ไหมพอเคนจิปุ๊บกลับไปจบที่พอตเตอร์อีกรอบหนึ่ง
งานเข้าพอตเตอร์แล้ว
เอาแล้วมาขอท่าแรกครับ
ท่าแรกค่ะ
พี่ช่วยถือให้
ส่งเพลงมาค่ะ
มาดูสิจะชี้ขนาดไหนเอาเลยท่าหนึ่ง ท่านี้ท่าหนึ่งไปครับเจมส์ครับท่าเพื่อนแล้วก็ท่าของเราเพิ่มอ่านท่าเจมส์มาละ
ตัวเองค่ะ
โอ้มาฮะต่อครับ
เอาแล้ว
หนึ่ง ท่าเจมส์ ไปครับมาครับไปต่อครับไปต่อครับเอาแล้ว ท่าเจมส์หายไปไหนนะ
เออ
โอเคไปต่อครับ
เอาแล้ว
yeah นี่เอ้ยนี่ท่าเจมส์ท่าเจมส์ท่าเจมส์มา โอเค ไปต่อครับไปต่อครับ
เอาแล้ว
พอตเตอร์จะเป็นลมไปแล้วตอนนี้พอตเตอร์จะเป็นลมแล้ว มาฮะดนตรีมา
หนึ่ง
yeah
สองโอเคสามโอเค ท่านที่สี่สี่โอเคท่านที่ห้าเอาตัวเอง
ไปเกนจิเกนจิมาครับ คนสุดท้ายแล้วนะเราจะวนกลับมาพอตเตอร์แล้วนะ พอตเตอร์คนสุดท้าย
ถ้าของเราล่ะ
ใช่
เป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะ
Finale finale
หนึ่งถ้าตัวเองก่อนเลย เอ้ย กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
สุดยอดนี่มันงานกลุ่มนี่นา งานกลุ่มนี่
เป็นงานกลุ่มที่ช่วยเหลือกันแต่ละท่าบอกเลยพี่ไปแต่ท่าแรกแล้วพี่ลืมแล้วค่ะเก่งมากนี่ความสามารถพิเศษแล้วร้องเล่นเต้นโชว์ได้แบบว่าเต็มที่มาก
ใช่เลยอ้าวสุดท้ายเวลาเราจะหมดแล้วนะฮะอยากให้น้องๆฝากนิดนึงฝากทั้ง XEBIS แล้วก็ฝากรายการ Hello Locker ด้วย
ใช่
เกิดอาการปัดยุงเกิดขึ้นนะฮะ
ก็ฝากรายการของพวกเราด้วยนะครับ Hello Locker ครับ แล้วก็ฝากพวกเรา XEBIS ทั้ง 16 คนด้วยนะครับ ไม่ได้มีกันแค่นี้ครับ ทาง XEBIS Entertainment ทุกช่องทางเลยครับ XEBIS_ENT ครับ
ย้ำอีกครั้งนี้ Hello Locker on ทุกวันไหนฮะ
ทุกวันอังคารครับผม 3 ทุ่มครึ่งครับผม
อังคาร
อาทิตย์หน้าแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
ช่อง Workpoint ของเรา
ใช่ครับผมช่อง 23 ครับ
ทีนี้ขอได้ไหมรอบหน้ามาครบได้ไหม
ให้มาหรือเปล่าผมมาครับ
ตื่นเช้าหรือเปล่าล่ะ
มาครับ
โอเคมาสัญญาค่ะ
สัญญาครับผม
น่ารักน่ารัก XEBIS Entertainment ครับขอบคุณนะครับ XEBIS ติดตามได้นะ Hello Locker นะฮะทุกวันอังคาร 3 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ห้องข่าวบันเทิงลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Feels like I'm tripping over locking in your heart locker ทุกนาที ฉันกุมมือเธอ We could be everything together.